มาพี่น้องมา หลวงปู่เสือเพิ่นซื้อมาแจกหลายหลาย กับข้าวจะเห็นไป บักหุ่งเกือบ20ถุง
อืม เอาออกมาเลย กันนั่งเถอะ
มา อืม
อันนี้แท้
อืม
โอ้โห
นะครับครับ
นี่หยังแก้วทั้งสองถุงบ่น่ะ
บ่น้ำตก ที่เราซื้อไปให้มื้อนั้นนะไหม
อ๋อ
หมูพักเนาะ
เนาะมันมีแต่ผัก
อืม
โอ้
มา
ข้าวเหนียวของแท้อีก
ครับ อืม กินปันกิน
ก็คือกัน
ที่บ่ใส่ถุงเนาะเอาถุงห่อ
โอ้ยพัดลมมันที่นี่เดี๋ยวว่าถ้าจะเด็ก
อืม
อืมอร่อยหอมนุ่มๆเลย หอม
อันน้องแรงน่าเสียดาย
นั่งนั่ง
ถ้าอันกินสุกี้มัน
ซื้อมาใส่
กินบ่แซ่บซื้อมาตั้งแต่เมื่อคืน
ฮะ
หนุ่ยบ่กินบ่หนุ่ย
อืม
แม่มาแล้วกินเดียว
ก๋วยเตี๋ยวเราไม่เค็ม
ก็เดี๋ยวก็แซ่บ
ลูกกินข้าวยัง
นะ
โอ้
พ่อไปปิ้งปลาอยู่
อืม
บอกแล้วได้กินง่ายดอก แล้วเดี๋ยวจะ6 โมง
ตอนนี้ยังมานั่งทางหนองหอนบ่
หายใจบ่ออก
ออก
เจ้ารับญี่ปุ่นตอนสอดแจ้งเลยบ่
แม่มถ้าฝืนรับเพราะอย่างนอนแห้ง
ทรมานนะ
มาเนี่ย
หายใจบ่ออก
หูว่าหายใจบ่ออกตัวว่า เหมือนนอนจะฟังไหมอย่างนั้น
อย่างนั้นอะ
ไปจังโมง
ไม่พักเลยครับข้าวนอนอยู่แล้วค่ะ
จักหน่อยก็ออก
เนาะ
บ้านออกจากโมงจ้ะ
บ่รู้คือกันยังบ่เห็นลง
มาปลาเข้ามาประมาณเที่ยง
เที่ยงพู้นแหล้ว
หรือบ่ายโมงคุณเนาะ
อืม มึงหมองอยู่เลย
ออกไปก็บ่มีหม้องอยู่ ฝนตกเนี่ยเนาะ
แต่ไม่มันตกเนาะ จักฟันยังกับฟันยังขึ้น
ใส่ไปใส่
หึ
ใส่พระนอน
แซ่บบ่น้ำปั่น ขายดีพอแล้วเนาะ
แซ่บ ถือความ30 บาท
เมื่อไหร่เขาซื้อน้ำชาเย็นต้นข้างล่างประกาศ35 บาท เดือนเดือนเลย
ขอตัวน้ำเปล่าให้น้ำเปล่ากินฟรี ว่าของหลวงพ่อพะนะ
กรุงเทพเธอนี่เป็นตะลงบ่ลง
ฮะ
กรุงเทพ
สถานการณ์ตอนนี้ เศรษฐกิจ
กรุงเทพวันที่2
ลงได้บ่พ่อ
เขาบ่ได้ไปในกรุงเทพดอก
หึ
เขาบ่ได้ไปกรุงเทพ เขาไป
บางซื่อ
ฮะ
มันบอกว่า
แม่นอยู่บ่
อืมแต่บางซื่อเขาบ่ให้
ระยองใช่ไหม ระยองชลบุรี บางซื่อมีอยู่บ่เดือนนี้มันเป็นเดือนพฤษภาบ่
โอ้โอ้27
เมษาพฤษภาว่า
เมษา เขาย่างแจกก็มาเสียถุง
มันกินยังพอ
เนื้อ
ฮะ
เนี่ยเออว่ามันหมู
เนี่ย
ถามมากินหมูบ่ พ่อมากินข้าว มีน้ำตกหมูพร้อม
เนื้อ
อ่า
เออเนื้อ
หมูอะไรเป็นจริงจ้ะ
เด้ ผักน้ำเหล้าอันเด้ผักเกษตรนะ กลุ่มนี้
มาพอ แซ่บเด้อนี่
บ่มีไข่มุก
ฉันเงียนเกินไป
หึ
ฉันเงียนเกินไป
บักยอนบักเงานอนแต่ว่านี่เมื่อคืน
นะไปทำไมข้างอะไรบ่
เทิงไข่
ก็ไปฉีดยาเนาะ
หน้าเรื่องใช่ไหมอืม
ก็เป็นอ้าว อากาศเปลี่ยนเด้
ฮ้อนแล้วมาพ้อฝน
มาแล้วผัก
อากาศ
มา
ขวดน้ำเอาขวดน้ำมาออก
อืม
แต่เด็ก
เอ้ย ผักเกษตรไง
เอาเขาคือบ่ได้บ่
นี่ได้ข่าวพอ
เขาบ่อึดเลยว่าอยู่นี่
พ่อเขานี่ต้องเสียพ่อ
เขามาแต่ไส
นี่เขาในถุง
มันกูเสือสือมาก
คือหลีแท้ เฮ้ย
มันดีปะ
โอ้ยว่าสิฝันก็บ่ได้ฝันข้าจะนอน
นี่ประเด็นฟันเต็ม
บ่
เอ้ย
เอานี่ใส่
ปันนอนอาปากจุกป้องตะลุกตน
อาปากคือพ่อเนี่ย พ่อก็อาปากคือเดียกแห้งเบิด
ตามสถานการณ์ในวันนี้
ฮะ
ตามสถานการณ์
สถานการณ์อยู่จังได๋มื้อวานนี่
นอนหลับ
ตอนแผ่นดินไหวอะบ่รู้เรื่องหยังเลยแม่นบ่
บ่ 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 อาจสิบ่เห็น
โอ้ยจะอยากเห็นเถาะ
มันซื้อมันอยากเห็นเรื่องนี้วะ ไม่อยากเห็นยังเห็นทางซ้ายรอบสองเลย
ยางมารถ
แต่ว่า
เราอยู่เลยเมื่อวานเจ้าเราไป
3-4 โมงยังยึกๆอยู่เด้รถ ยังยึกๆๆๆอยู่
รู้แต่ว่าในฝัน ฝันว่าของสิตกลงหน้าผา เป็นวืบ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  ตื่นมาเบิ่งข่าวเอา
แซ่บเนาะ
ฝันย้อน
ผู้ขับรถ รถพ่วงนะ
รถพ่วงหยัง
ก็ยังล่ะ ผู้ขับรถ
ขับรถอีหยังพ่อ
รถเคน
โอ้โห
อยู่รู้มาไหม
บ่เหลือแล้วตกจังเลยเคนก็ดึกก็จะจักสั่นแล้ว
แผ่นดินไหว
ในเครื่องเทศ
สอนให้รู้ว่า คนตายจากกันได้ง่ายๆเนาะ ขนาดเห็นอยู่นำกัน
มีหยังดูแลกันไว้ ฮักกันไว้ บ่รู้ว่ามื้อใดเฮาสิจาก
อืม
ตายจากกันได้ง่ายๆเลย
ให้เป่า
พาแต่มาซังมาเคียนกัน บ่มีมื้อมีความสุข บ่แล้วอย่าลาออกจากกลับบ้านอย่าไปอยู่นำแม่
พ้อกันคลิปหน้าครับ
แต่ว่าคนหลั่งหนีจากกรุงเทพฯหลายเด้อ